สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้อาชีพชุมชนตำบลธงชัย ดิฉันนางปิยนันท์ใหม่เอี่ยมนักพัฒนาชุมชนและ
ดิฉันนางสาวณัฐการแซ่อุ่นค่ะ ผู้ช่วยนักพัฒนาชุมชนค่ะ วันนี้เราก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมการทำสบู่ขมิ้นชันนะคะ ไว้ใช้ในครัวเรือนมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ขมิ้นชันมีประโยชน์ยังไงคะ
ค่ะขมิ้นชันนะคะ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านของเรา ก็หลาย ๆ บ้านอาจจะปลูกไว้นะคะ แต่ว่าในสมัยนี้มันก็จะมีแบบสำเร็จรูปแล้ว ขมิ้นชันก็มีสรรพคุณค่ะ ช่วยเรื่องบำรุงผิวพรรณให้กระจ่างใสนะคะ ขาวใส ช่วยลดในส่วนของผดผื่นสิวฝ้าพวกนี้ค่ะ ถ้าเรานำมาทำสบู่อย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะช่วยในส่วนของผิวพรรณให้กระจ่างใสขึ้นค่ะ
อีกอย่างหนึ่งค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ วัยรุ่นไทยนิยมทำให้ผิวตัวเองขาวขึ้น โดยการทานยา หรือแม้กระทั่งเอามาผสมในส่วนผสมของครีม ซึ่งบางครั้งอาจจะเกิดผลเสียกับผิวของเราได้ในระยะยาว ดังนั้นเราลองหันมาดูสมุนไพรพื้นบ้านของพวกเรา ว่าเขามีสรรพคุณแล้วก็
ดูแลผิวพรรณใช่
คุณสมบัติที่จะดูแลผิวพรรณตนเองได้ วันนี้เราลองมาดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมกันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ คือเบสสบู่ค่ะสำหรับใช้ทำสบู่นะคะ
แบบใสนะคะ
อย่างที่สองค่ะ คือผงขมิ้น อันนี้เรา
ค่ะ
เอามาทำเป็นผงเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นสำเร็จรูปแล้วค่ะ
อย่างที่สามค่ะ
ก็จะเป็นน้ำหอมนะคะ ซึ่งน้ำหอมนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนอาจจะแพ้เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครอยากชอบกลิ่นหอมๆ ก็สามารถใส่ลงไปได้ค่ะ
สุดท้ายค่ะ
เป็นแม่พิมพ์ค่ะ แม่พิมพ์สำหรับทำในส่วนของสบู่นะคะ จะทำแบบเล็กหรือแบบใหญ่ก็ตามใจคุณผู้ชมได้เลยค่ะ
วันนี้เราจะทำเป็นรูปเป็ดกันนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะใช้ เราหาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปค่ะ อุปกรณ์มีแค่นี้ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์กันแล้ว เรามาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มทำกันเลยนะคะ เทเบสสบู่ลงไปค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ เมื่อละลายหมดแล้ว เราก็ใส่ผงขมิ้นค่ะ ลงไปนะคะ 1 ช้อนค่ะ เราจะใช้สีของขมิ้นนะคะ วันนี้เราจะไม่แต่งสีใดๆ แต่ถ้าหากใครต้องการที่จะได้กลิ่นของขมิ้นด้วย เราก็ไม่ต้องเติมน้ำหอม แต่วันนี้แล้วนะคะ ก็ยกลงจากเตาค่ะ ค่อยเติมน้ำหอมลงไปค่ะ
ค่ะเมื่อเติมน้ำหอมแล้วนะคะ เราก็จะเทลงในแม่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมทำตามกันทันหรือเปล่า หากทำตามไม่ทันดูเราย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube ศูนย์การเรียนรู้อาชีพชุมชนตำบลธงชัยค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะให้เราสอนอาชีพอะไรก็สามารถที่จะส่งMessenger นะคะใน Facebook กองสวัสดิการสังคม องค์การบริหารส่วนตำบลธงชัยให้กับเราได้ค่ะ
ค่ะ หากมีอาชีพอะไรที่สนใจ เราจะทำให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ และวันนี้เราได้สบู่กันไปเพื่อบำรุงผิวพรรณยังไงลองเอาไปใช้ในครัวเรือนกันนะคะ หากเหลือจากครัวเรือนแล้วเรายังสามารถขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กี่ล้านฉันก็ไม่แลกก็ไม่แลกแลกกับเธอได้ที่ไหน Oh baby.